สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะที่เรากำลังอัดคลิปเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งเมื่อตอนบ่ายนะคะ Apple เขาก็ได้ประกาศโครงการที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าบุคลากรมหาวิทยาลัยนะคะ นั่นก็คือโครงการที่เราสามารถซื้อ iPad MacBook หรือว่า iMac นะคะ ได้ในราคานักศึกษานะคะ แถมยังได้ AirPods แถมด้วยค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาทำคลิปพาทุกคนสั่งกันค่ะ สำหรับใครที่ยังสั่งไม่เป็นนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ โดยก่อนอื่นนะคะ รุ่นที่ร่วมโครงการนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย MacBook Air นะคะ ชิป เอ็ม วัน นะคะ MacBook Air ชิป เอ็ม ทู ซึ่งอันนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายนะคะ เดี๋ยวต้องรอวันที่เขาจำหน่ายอีกทีนึง แล้วก็ MacBook Pro เอ็ม วัน นะคะ MacBook Pro รุ่น สิบสี่ นิ้ว MacBook Pro รุ่น สิบหก นิ้วนะคะ แล้วก็ iMac ส่วน iPad นะคะ จะเข้าร่วมแค่ iPad Air และ iPad Pro ค่ะ ก็เรามาเริ่มสั่งกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ซึ่ง iPad เครื่องนี้นะคะ ที่เรากำลังใช้ที่ในการสั่งอยู่เนี่ย เราก็ได้มาจากโครงการ Apple เพื่อการศึกษาเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันค่ะ เราก็ซื้อในโครงการนี้เหมือนกันเนาะทุกคน ซึ่งปีที่แล้วมันจะมีความยุ่งยากกว่าตรงที่เราจะต้องส่งหลักฐานยืนยันไปในทางอีเมลนะคะ ซึ่งปีนี้ Apple เขาได้เปลี่ยนแบบนะคะ โดยให้เรายืนยันสิทธิ์ผ่าน Unidays ค่ะทุกคน ซึ่งมันง่ายขึ้นมากนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนมารู้จัก Unidays แล้วก็พายืนยันสิทธิ์พาสั่งซื้อไปจนถึงขั้นตอนที่เสร็จเรียบร้อยขั้นสุดท้ายเลยค่ะ เดี๋ยวสำหรับใครที่หาไม่เจอนะคะ เราจะแปะลิงก์ในการเข้าไปสั่งซื้อนะคะ เป็นหน้าเว็บการศึกษาเนาะไว้ที่ช่อง description นะคะ ก็พอเราเข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเลื่อนลงมานิดนึง มันจะมีคำว่ายืนยันสิทธิ์ด้วย Unidays ค่ะทุกคน ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ มันจะพาเราไปที่เว็บ Unidays ค่ะทุกคนพอเรากดคำว่ายืนยันสิทธิ์ด้วย Unidays นะคะ มันก็จะพาเราเด้งไปที่หน้าเว็บที่เราจะต้องใช้ในการยืนยันสิทธิ์ค่ะทุกคน ก็คือ my uniday dot com นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description box คู่กับเว็บในการสั่งซื้อเลยค่ะทุกคน มันก็จะขึ้นว่ายืนยันสถานะการเป็นนักศึกษาหรือว่าเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อใช้ซื้อในเว็บ Apple นะคะ ซึ่งจริงๆเขาใช้คำว่านักเรียนเนาะ แต่ว่าถ้าคนที่จะมาซื้อในโครงการนี้ได้ต้องเป็นนักศึกษาเนาะโอเค เราก็กดลงทะเบียนไปเลย มันก็จะให้เราใส่อีเมล ใส่รหัสผ่าน ใส่ว่าเราเป็นนักศึกษาหรือว่าเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็กดยินยอม ก็ให้เรากดสมัครไปค่ะทุกคน ก็กรอกตรงนี้ให้เสร็จนะคะ แล้วก็กดสมัครเลยค่ะ โอเค อันนี้เรากรอกหน้าเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้เนาะ ก็คือให้เรากรอกชื่อนามสกุล แล้วก็กรอกสถานศึกษาของเรานะคะ ก็ ก็พิมพ์ไปเลยเนาะ ซึ่งสถานศึกษาเนี่ย ก็จะสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าอยู่ในประเทศไหน ซึ่งเราอยู่ไทยเนาะ แล้วก็พิมพ์ชื่อสถานศึกษาของเราไปเลยค่ะทุกคน ต้องเป็นมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วเขาก็มีช่องให้เราเลือกปีที่เรากำลังศึกษาอยู่กับระยะเวลาของหลักสูตรเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ปีสาม เราก็เลือกปีสามเนาะ แล้วหลักสูตรเรามาเรียนสี่ปี ก็เลือกสี่ปีไปค่ะ เสร็จแล้วก็กด ตรงปุ่มสีฟ้าๆนะคะ เพื่อยืนยันไปในขั้นตอนต่อไปค่ะทุกคน ทีนี้มันก็จะมาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องยืนยันตัวเองแล้วค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ ถ้าใครใช้เป็นอีเมลมหาวิทยาลัยตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะ มันไม่มีให้เราใส่ขั้นตอนนี้เนาะ แต่ทีนี้เรามีบัญชี Unidays ที่เป็นของเมลมหาวิทยาลัย อันนี้เราลองใช้เมลปกติของเราสมัครนะคะ เขาก็จะให้เรายืนยันด้วยการให้เรากรอกอีเมลมหาวิทยาลัยค่ะทุกคน ซึ่งของเรานะคะ จุฬาลงกรณ์มีอีเมลมหาวิทยาลัย แล้วก็กรอกไปค่ะ แล้วก็กดส่งอีเมลได้เลย แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีอีเมลมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ให้กดคำว่ายืนยันในวิทยาเขต หรือว่าใครสะดวกยืนยันในวิทยาเขตมากกว่า ก็ให้กดยืนยันในวิทยาเขตค่ะ ทีนี้เขาก็จะบอกให้เรานะคะ เชื่อมเครือข่าย Wi-Fi ของมหาวิทยาลัยเราค่ะ ซึ่งพอเราเชื่อมเครือข่าย Wi-Fi นะคะ ก็จะถือว่าเรายืนยันตัวตนกับ Unidays สำเร็จค่ะทุกคน ง่ายมากเลยเห็นไหมง่ายกว่าวิธีเดิมตั้งเยอะ วิธีเดิมต้องส่งเอกสารกลับไปในอีเมลอีก ทีนี้นะคะพอเข้ามาตรงขีดสามขีดข้างบน แล้วก็เลือกคำว่าบัญชี แล้วก็สถานภาพค่ะ พอเรากดเข้ามาดูนะคะ มันก็จะขึ้นว่ายืนยันสถานภาพนักศึกษาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมดบอกวันหมดอายุนะคะ ซึ่งถ้าใครเคยมีบัญชีแล้ว แล้วกดเข้ามาตรงนี้มันขึ้นว่าหมดอายุก็ให้ยืนยันใหม่อีกครั้งนะคะ เพื่อยืนยันว่าเรายังเป็นนักศึกษาอยู่เนาะ ทีนี้ก็จะสามารถถือว่ายืนยันเสร็จสิ้นแล้วก็สามารถเอาไปสั่งได้ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปลองสั่งกันดูนะคะ อันนี้เราลองเลือกมาเป็น iPad Air นะคะ เราก็เลือกสี เลือกความจุ เลือก Wi-Fi หรือว่า Wi-Fi and Cellular ที่เราต้องการเลยค่ะทุกคน สลักไหมอะไรแบบนี้เราจะลองเลือกไม่สลักนะคะ ก็เพิ่ม Apple Pencil ใครจะเลือกอะไรก็ลองเลือกดูตรงนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเรามากดต่อไปเนาะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ เป็นขั้นตอนสำคัญในการที่ทุกคนจะได้ AirPods ค่ะทุกคน ก็คือถ้าเป็น AirPods รุ่นที่สองเนี่ยก็จะศูนย์บาทไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยก็จะต้องเพิ่มเงินนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เนาะว่าเราจะเพิ่มเงินไหม แต่ว่าเราต้องห้ามลืมเลือก AirPods นะทุกคน เพราะดูดิในเครื่องเราอ่ะ มันขึ้นมาว่าเราไม่ขอบคุณนะคะ ก็คือเราไม่เอา AirPods นะคะ เราต้องอย่าลืมมาเปลี่ยนเป็นเลือก AirPods รุ่นที่สองเลยนะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวจะนก AirPods ค่ะทุกคน Apple เขาร้ายนะคะ มันขึ้นมาว่าที่ไม่ขอบคุณก่อนเลย อย่าลืมมาเปลี่ยนเป็น AirPods ค่ะทุกคน เพื่อที่เราจะได้ AirPods แล้วก็ไปกดใส่ลงในถุงค่ะ เสร็จแล้วพอใส่ลงในถุงนะคะ ก็ไปดูสินค้าในถุง มันก็จะเป็นการทวนสินค้าของเราเนาะ ก็ดูนะคะ เช็คว่ารุ่นตรงไหมสลัก ถ้าใครจะสลักข้อความก็ดูว่าข้อความที่สลักถูกต้องไหม เพิ่ม Apple Pencil ก็เพิ่มไปนะคะ อันนี้เรากดไม่ได้กดเพิ่มมาเนาะ เสร็จแล้วก็ไปกดชำระเงินนะคะ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยโปรนี้นะคะ มันจะสามารถผ่อนได้สูงสุดแค่สามเดือนค่ะ แต่ว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ จะไม่สามารถเลือกผ่อนหกเดือนหรือสิบเดือนได้ค่ะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะให้สินค้าเนี่ยส่งมาที่บ้านเลย หรือว่าเราจะไปรับเองได้ที่ Apple Store นะคะ ซึ่งก็สามารถรับได้สองสาขาก็คือ Apple Store Central World กับ Apple Store Icon สยามนะคะ ซึ่งอันนี้เราจะเลือกเป็นให้จัดส่งสินค้าที่ฉันซื้อ แล้วก็ระบุรหัสไปรษณีย์บ้านเราค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะขึ้นเนาะว่ามันจะถึงเราประมาณวันไหน อันนี้เป็น iPad Air ห้า รุ่น Wi-Fi สองร้อยห้าสิบหก กิก สี Starlight นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าของมันค่อนข้างขาดตลาดเนาะ จากที่ได้ได้ยินมานะคะ มันก็เลยอาจจะเนี่ย สองถึงสาม อาทิตย์ ซึ่งเขาบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละว่าเวลารอคือเท่าไหร่เนาะ ซึ่ง AirPods นะคะ เขาจะจัดส่งแยกมาค่ะทุกคน ถ้าใครเลือก Apple Pencil นะคะ มันก็จะแยกกันมา สาม ชิ้นเลยค่ะ ไม่ต้องตกใจ ทีนี้ไปหน้าต่อไปเขาก็จะให้เรากรอกที่อยู่กรอกอะไรต่างๆ เพื่อไปหน้าชำระเงินต่อค่ะทุกคน พอมาหน้าต่อมานะคะทุกคนมันจะเป็นการชำระเงินค่ะ ซึ่งเราจะเลือกได้ สาม วิธี วิธีแรกก็คือเราจะชำระผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะคะ ก็คือถ้าใครจะผ่อนชำระต้องมาเลือกที่ช่องนี้ค่ะทุกคน วิธีที่สองก็คือเอาเงินไปชำระที่เคาน์เตอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นการโอนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ ซึ่งถ้าใครจะชำระด้วยบัตรเครดิตแล้วผ่อนได้นะคะ ก็ให้มาเลือกตรงนี้เนาะ แต่ว่าเราจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบนะคะ มันถึงจะขึ้นมาว่าเราจะผ่อนกี่เดือนนะคะ ซึ่งโครงการเนี่ยให้สูงสุด สาม เดือน เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าจ่ายเต็มด้วยบัตรเครดิตไปเลย หนึ่ง เดือน หรือว่าจะผ่อน สาม เดือน แต่ว่าโครงการนี้ไม่สามารถผ่อน หก เดือน หรือว่า สิบ เดือนได้ค่ะทุกคน เดือนเนี่ยจะขึ้นให้เราเลือกตอนที่เรากรอกหมายเลขบัตรเครดิต หรือว่าทุกอย่างข้อมูลครบนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนตรวจทานคำสั่งซื้อของเราค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ พอกดหน้าถัดไปนะคะ มันก็จะเป็นรุ่นที่เราซื้อให้เราเช็คละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นใครจ่ายผ่านบัตรเครดิต มันก็จะให้เช็คที่อยู่ในการวางบิลที่อยู่บัตรเครดิต ชื่อบนบัตรเครดิต เลขบัตรเครดิตอย่างนี้ให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ ซึ่งถ้าใครคิดว่าถูกต้องแล้วเนี่ย ก็กดสั่งได้เลย เขาก็จะมีเลขออเดอร์นะคะ ให้เราดูสามารถจดไว้เพื่อไว้เช็ค status ได้เนาะ แล้วก็จะมีข้อมูลเด้งมาในอีเมล หรือว่าบัตรเครดิตของเรานะคะ ทีนี้เขาก็จะจัดเตรียมส่งไปในตามวันที่แจ้งเราไว้ต่อไปค่ะทุกคน ซึ่งเรารู้สึกว่าการยืนยันสิทธิ์ด้วย Unidays อ่ะ มันง่ายกว่าก่อนหน้านี้ที่เราจะต้องไปยืนยันสิทธิ์ก็คือต้องรอ Apple ส่งอีเมลมา แล้วก็ต้องส่งอีเมลกลับไปนะคะ ซึ่งมันก็จะมีปัญหาในบางคนที่ยังเป็นเด็กปีหนึ่งที่กำที่กำลังจะเปิดเทอมนะคะ แล้วก็ยังไม่มีบัตรนักศึกษานะคะ ก็จะต้องแคปเป็นตารางเรียน หรือว่าเป็นการลงทะเบียนเรียนเพื่อไปเป็นหลักฐาน ซึ่งก็มีหลายคนประสบปัญหาที่ว่ามันไม่ผ่านค่ะทุกคน ซึ่งเรารู้สึกว่าพอเป็น Unidays อ่ะ มันก็เลยง่ายกว่านะคะ เห็นไหมคะทุกคนว่ามันไม่ยากเลย แล้วก็การสั่งแบบใหม่เนี่ยขั้นตอนไม่เยอะเท่าแบบเก่าด้วยเนาะ แป๊บเดียวเราก็สามารถสั่งได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับนักศึกษา อาจารย์ พนักงาน มหาวิทยาลัยนะคะ ที่กำลังจะสั่ง iPad MacBook หรือว่า iMac นะคะ จากโครงการส่งเสริมการขายราคานักศึกษาของ Apple นะคะ ได้ AirPods แถมด้วยเนาะ มีประโยชน์มาก แล้วก็เราเนี่ยก็ซื้อมาครั้งที่แล้ว แล้วก็เรามี AirPods อยู่แล้ว แล้วก็เอาไปขายนะคะ แล้วก็ได้เงินมาเป็นส่วนลดเนาะ ได้แบบว่าค่าซื้อ Apple Pencil เลยทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครที่ผ่านเข้ามาเห็นนะคะ ก็อยากให้เราทำคลิปอะไร หรือว่าใครสงสัยตรงไหนที่เป็นขั้นตอนในคลิปนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ข้างล่างนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดตรงไหนก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย